ข้อสี่ ข้อสี่เดี๋ยวผมให้ไปทำเองแล้วกันแต่เดี๋ยวผมให้แนวคิดสั้นๆอธิบายแนวคิดเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะไม่ได้ลองฝึกทำเอง นะ แต่คุณก็ไม่ได้ลองหรอกเพราะคุณก็ไปดูอาจารย์มาลีได้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเสียเสียเวลาเยอะมันซ้ำๆกันละ มันเป็นข้อสี่เป็นโจทย์เรื่องของแรงระหว่างจุดประจุเหมือนเดิมนะ ให้หาแรงที่กระทำต่อประจุห้านาโนคูลอม ประจุห้านาโนคูลอมก็คือประจุนี้ นะครับ ก็คือเรามีแรงอะไรบ้าง เรามีประจุ ลบสามอยู่ด้านนี้ประจุบวกหกอยู่ด้านนี้ ใช่ไหม ผมให้ตัวเลขแล้วกันนะจะได้ง่ายอันนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม นั้นคุณเห็นว่าแรงที่เกิดจากประจุหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ ประจุหนึ่งประจุหนึ่งกระทำต่อประจุสามเนี่ย ประจุหนึ่งเป็นประจุลบประจุสามเป็นบวกนั้นแรงที่กระทำจากประจุหนึ่งกระทำประจุสามมีทิศทางไหน ประจุต่างชนิดกันเป็นไง ผลักหรือดูด ดูดนะต่างชนิดกันดูดกันดังนั้น คุณรู้ว่า F หนึ่ง สาม อยู่ด้านนี้ ถูกไหม ประจุ ที่สองกระทำต่อประจุที่สามอยู่ที่ไหน เป็นประจุบวกทั้งคู่ดังนั้นประจุ ผลักกัน นะ เราก็จะได้ F สอง สาม มีทิศนี้ ดังนั้น คุณรู้ทันทีว่าแรงสุทธิ F สาม ก็ควรจะอยู่ประมาณนี้ ที่เหลือก็ ใช้กฎของคูลอมเนาะ F เท่ากับ เอฟ เอ บี อ่ะผมใส่อย่างนี้แล้วกันนะ ก็เท่ากับ K คิว เอ คิว บี ส่วนด้วย อาร์ เอ บี ยกกำลังสอง อันนี้ขนาดนะเฉพาะขนาด ทิศทางก็คุณก็ดูจากรูปแล้วคุณก็คำนวณหาทิศทางเอาเอง ก็ใช้วิธีเดิมก็ได้นะแยกองค์ประกอบแกน x แกน y นะแล้วก็หาเวกเตอร์ลัพธ์ โอเคไหมคุณก็จะเห็นว่าแรงจากประจุ หนึ่งกระทำกับสามเนี่ยมีทิศลบ y ถูกไหม เนี่ยหนึ่งกระทำต่อสามเนี่ยมีทิศ นะ ลบ y สองกระทำต่อสามเนี่ย มีทิศ ลบ x ถูกไหม คุณก็จะได้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ หา f หนึ่ง สาม ออกมา คุณก็จะได้อะไรสักอย่างหนึ่ง สุดท้ายอยู่ในทิศ ลบ J ใช่ไหม F สอง สาม คุณก็คำนวณออกมาจากข้างบนน่ะแต่คุณก็จะรู้ว่ามันก็อยู่ในทิศ ลบ I แล้วคุณก็ค่อยมาหา F สาม ก็มีค่าเท่ากับ F หนึ่ง สาม บวก F สอง สาม แค่นี้เองนะบวกแบบเวกเตอร์ โอเคไหม ไอเดียมีเท่านี้นะที่เหลือไปลองทำเองไม่ได้ยากอะไร อ่ะ <coughs> ข้อห้า อ๋อโทษทีย้อนกลับไปนิดนึง ข้อนี้บางทีตอนนี้เราพูดแค่เรื่องกระแสอย่างเดียวไอ้เรื่องแรงอย่างเดียวผมลืมไปจริงๆแล้วในบทนี้ มีเรื่องของสนามไฟฟ้าด้วย นะสมมุติถ้าเกิดเขาถามต่อว่าสนามไฟฟ้าณตำแหน่ง ที่ประจุ คิว สาม อยู่มีค่าเท่าไหร่หายังไง สนามไฟฟ้าหายังไง โดยนิยามสนามไฟฟ้าก็คือ สนามไฟฟ้าคือแรงทางไฟฟ้า หารด้วย ประจุทดสอบ นั้นในที่นี้ก็คือคุณรู้ว่าแรงที่กระทำต่อประจุ คิว สาม มีค่าเท่าไหร่ นั้นสนามไฟฟ้าณตำแหน่งที่ประจุ คิว สาม อยู่ณตำแหน่งที่ประจุ คิว สาม นะ ไม่ใช่สนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุ คิว สาม นะสนามไฟฟ้าณตำแหน่งที่ณจุดเนี้ย ก็จะมีค่าเท่ากับแรงที่กระทำต่อประจุ คิว สาม หารด้วยประจุ คิว สาม เพราะเราก็มองว่าประจุณตำแหน่งนั้นคือประจุทดสอบแรงกระทำกับมันเท่าไหร่ คุณก็หาแรงกระทำมันก่อน แล้วก็เอาประจุของมันไปหารคุณก็ได้สนามณตำแหน่งนั้น หรือถ้าเกิดเขาถามตรงกันข้าม คุณก็ทำกลับกันคุณก็คำนวณหาสนามก่อนแล้วก็เอาประจุไปคูณคุณก็ได้แรง ก็แค่นั้นเองหลักการมีแค่นี้ ข้อห้า นะครับ ตัวนำทรงกลม สองตัว นะครับมวล M นะครับผูกด้วยเชือกยาว L เท่ากัน นะครับเมื่อให้ประจุไฟฟ้า ทั้งสองอันมีประจุ Q ทำให้ทรงกลมผลักกัน ทำมุมเซตากับแนวดิ่ง นะครับ จงหา ประจุบนตัวนำนะครับก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น แนวคิดข้อนี้ก็เหมือนที่คุณเรียนมาในฟิสิกส์หนึ่ง นะ ดูว่าแรงกระทำกับมัน มีอะไรบ้าง การที่มันอยู่สมดุลอย่างนี้ได้แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าแรงทุกๆทิศทางเท่ากัน ใช่ไหม ถ้าบอกว่าอันนี้มันมีมวล m แรงที่กระทำต่อมันก็คือ แนวดิ่งก็คือ เอ็ม จี นะครับใช่ไหม W เท่ากับ เอ็ม จี ใช่ไหมเหมือนกัน ถ้ามวล m เท่ากัน ข้อนี้ง่ายเพราะว่ามันมันเป็นสมมาตรเนาะเขาบอกมันเหมือนกันทุกอย่างเลยระยะเชือกก็เท่ากันมวลก็เท่ากันประจุก็เท่ากัน นะนั้นเป็นสมมาตร แรงอะไรที่จะทำให้มันอยู่อย่างนี้ได้ อีกมีเชือกแขวนอยู่นั้นก็ต้องมี แรงตึงเชือก ใช่ไหม แรงตึงเชือกทีเราก็แยกแรงตึงเชือกออกเป็นสององค์ประกอบ เป็นแรงตามแนวแกน x กับแรงตามแนวแกน y แค่นี้ นั้นเห็นว่ากรณีนี้สิ่งที่คุณต้องหาก็คือ แรงตึงเชือกตามแนวแกน y จะมีขนาดเท่ากับ เอ็ม จี ถูกไหม ส่วนแรงตึงเชือกตามแนวแกน x จะมีค่าเท่าไหร่ แรงอะไรที่ทำให้ประจุสองอันนี้ห่างจากกัน ก็คือ แรงทางไฟฟ้า เอฟ อี ใช่ไหมแรงทางไฟฟ้าที่เกิดประจุมันมีประจุ Q เท่ากันไงนั้นแรงไฟฟ้าก็มีค่าเท่ากับ K Q Q ส่วน R square R ในที่นี้มีค่าอะไรครับ ถ้าบอกว่าตรงนี้เป็นระยะ A นั้น R ก็คือ สอง เอ ถูกไหม R คือ สอง เอ แล้ว A มีค่าเท่าไหร่ ถ้าบอกเชือกยาว L ทำมุมเซตาดังนั้น เราก็จะได้ว่า A ก็มีค่าเท่ากับ L sin ซีตา sin ไหม sin หรือ cosine sin นะ A ก็คือ L sin ซีตา นั้นกูได้ F เท่ากับ K Q กำลังสองส่วนด้วย สอง L sin ซีตาทั้งหมดยกกำลังสอง นั่นก็คือ อันนี้คือแรงตามแนวแกน x อ่ะเขียนเขียนไปตรงนี้เลยก็ได้ นั้น ที เอ็กซ์ ของเราต้องมีค่าเท่ากับ K Q กำลังสองส่วน สอง L sin ซีตา ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็ เขียนอยู่ในรูปตัวแปร t อยู่ในรูปตัวแปรของ t กับมุมนั้นมันก็คือเป็นอะไรฮะ ty ก็คือ t t cosine ใช่ไหม อ่า t cosine ส่วน tx ก็คือ t sin theta แค่นี้นั้นคุณก็จะมีสมการสองสมการ ตัวแปรตัวแปรที่คุณต้องที่มีจากสมการนี้มีอะไรบ้างก็จะมีตัวแปร t ตัวแปร theta ตัวแปร q แล้วก็ตัวแปร l ใช่ไหมอ๋อมี m ด้วยมีมวล นะแต่ถ้าเกิด จากที่โจทย์กำหนดโจทย์จะกำหนด m l theta ให้เรา นั้น ไอตัวนี้ก็จะ หายไปเป็นค่าที่กำหนด theta หายไป L หายไปนั้นคุณเหลือจริงๆคือเหลือตัวแปร t กับ q ถูกไหมสองตัวแปรมีสมการสองสมการ มีตัวแปรสองตัวแปรโดยหลักการแก้สมการได้ไหม ต้องแก้สมการได้เนาะ โอเคไหม ที่เหลือเป็นคณิตศาสตร์เนาะ จากจากสองแนวคิดสองอันนี้คุณเอาสองสมการนี้ไปแก้สมการ นะ โอเคไหมผมผมไม่เขียนซ้ำเนาะไปดูรายละเอียดในดูอาจารย์มาลีให้แล้วกันนะ อาจารย์มาลีเขียนไว้ละเอียด